สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเช่นเคยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์สาขาสองนะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตรถเข้ามาใหม่นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่งบน้อยอยากได้รถราคาถูกนะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ดูให้จบด้วย ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องนุชด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าลูกค้าที่งบน้อยไม่ควรพลาดนะคะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี นะคะปี สองพันสิบสอง ราคาตั้งขายที่เพชรยนต์อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทกันไปเลย คันนี้ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดอยู่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้รถผ่อนถูกๆนะคะติดต่อสอบถามมาได้เลย และไม่ควรพลาดตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เลขไมล์ที่วิ่งใช้งานนะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะคะ บอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ เป็นรถนะคะได้ประมูลมานะคะเอ่อได้แบบเป็นรถของหน่วยงานประมูลด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่มากน่าใช้งานเลยนะคะ เรามาดูในส่วนเรื่องของภายในเอ่อด้านหน้าตัวรถกับคันนี้กันเลย จะได้เป็นกระจังหน้านะคะของเป็นแบบ minor change แล้วนะคะ สีโครเมียมสวยๆแบบนี้มาพร้อมนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าออกมาให้ด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ รอยกันชนด้านหน้าไม่มีรอยขีดขูดแน่นอน รถสวยๆรถเดิมนะคะ รับประกันในส่วนเรื่องของโครงสร้างนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ จากโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและที่สำคัญเลยเป็นไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นตัวไฟหน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector ให้ด้วยนะคะ คันนี้อ่าสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกสองคู่หน้าให้แบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจไม่ควรพลาดเลยนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่รับชมแล้วนะคะ มาในส่วนเรื่องของตัวแม็กนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ จะได้เป็นแม็กนะคะ ที อาร์ ดี ด้วยนะ สวยๆเลยนะคะ ใหม่ๆแบบนี้รอบคัน มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ดอกยางถือว่าวิ่งใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะคะ อีก สองถึงสาม ปี ในส่วนเรื่องของซุ้มล้อนะคะ เป็นเดิมๆ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ รอยเอ่อน็อตยังอยู่ครบหมดเลยนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อของเขานะคะ ให้เห็นเลยของโครงสร้างสวยๆเดิมๆนะคะ ถัดมาในส่วนเรื่องของตัวกระจกมองข้าง คันนี้จะได้เป็นสีเดียวกับสีรถนะคะ สวยๆ ด้านข้างนะคะ ได้เป็นแบบเดิมๆจากโรงงานนะคะ มีเก็บรายละเอียดสีเล็กน้อยนะคะ ไม่ถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ ไม่รับประกันในส่วนของโครงสร้างพลิกจมน้ำนะคะ ชนหนักแน่นอนนะคะ เป็นไมล์เดิมไมล์แท้จากโรงงานเลยนะคะ มาในส่วนของด้านหลังตัวรถมาพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม ให้ด้วยนะคะ สวยๆ และที่สำคัญเลยนะคะ ตัวไฟ แอล อี ดี ด้านหลังนะคะ สเกิร์ตด้านหลังแบบนี้ให้เลย สวยงามมากๆ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง คันนี้จอดอยู่ที่สาขาสองนะคะ อยู่ติดกับถนนเลยนะคะ เสรีไทย เก้าสิบห้า นั่นเองนะ ถ้าใครสนใจอยากดูรถติดต่อนุชเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนเรื่องของโครงสร้างกันต่อเลยนะคะคันนี้ มา ในส่วนเรื่องของโครงสร้างนะคะ ด้านประตูนุชแจ้งเลยว่าตัวนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ เป็นน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีพ่นไม่มีแกะแน่นอนนะคะ เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ นี่ภายในตัวรถคันนี้นะคะ เก็บงานรายละเอียดให้แล้วนะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆเลยนะคะ มาในส่วนเรื่องของตัวน็อตด้านหลังนี่นะคะ ให้เห็นเลยเป็นน็อตเดิมน็อตแท้แน่นอนนะคะ สวยๆเดิมๆนี่ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะคันนี้น็อตเดิมน็อตแท้นี่เลยค่ะ ให้เห็นกันเลย สวยๆ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้น เจ็ดสิบสอง งวดเลย รับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ด้วยนะคะสำหรับดอกเบี้ยราเอ่อตอนนี้นะคะ บอกเลยว่า ได้รับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนเรื่องของภายในตัวรถนะคะ ว่าคันนี้จะได้เป็นออปชั่นอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับด้านในตัวรถนะคะ บอกเลยอย่างที่แจ้งสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้จะมีเป็นตกแต่งเบาะมาให้ด้วยเล็กน้อยนะคะ โครงสร้างให้เห็นเลยเป็นน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีพ่นนะคะ ไม่มีแกะนะคันนี้นะ สติกเกอร์นะคะ อยู่ครบหมดเลยนะคะน็อตข้างล่างให้เห็นกันเลยนะคะ ว่าไม่มีแกะไม่มีพ่นแน่นอนนะคะ สวยๆด้านในตัวรถถือว่าออปชั่นคันนี้มาเต็มมากนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าขาคันนี้ นุชบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดนะคะ มาในส่วนของภายในตัวรถกันบ้าง อ่ะ นี่ บอกเลยนะคะ ลูกค้า นี่ไมล์ที่เห็นนะ ให้เห็นเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นนะคะ แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ไมล์ที่เห็นด้านหน้านี้คือไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่มีกอที่สำคัญเลยนะคันนี้แจ้งได้เลยว่า รับประกันในส่วนเรื่องของโครงสร้างชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีได้เลย เรื่องไมล์ไม่มีกอแน่นอนนะคะอ่ะในส่วนของตัวภายรถนะคะ จะได้เป็นตัวลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะ แบบหน้าจอสวยๆนะคะ เปิดใช้งานได้กดปุ่มได้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมเกียร์เอ่อที่เปิดนะคะแอร์ แบบแมนนวลนั่นเองนะคะ เปิดปิด สวยๆนะคันนี้สำหรับลูกค้าอยากได้รถผ่อนถูกงบน้อยนะคะอยากออกรถฟรีดาวน์แต่ได้รถ ขับแบบสวยๆดีๆคุณภาพดีเกรด A ขายไปนะคะไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสวยงามมากๆนี่ด้านหลังตัวรถนะคะคันนี้ออกดีไซน์ได้มากว้างขวางมากๆนั่งแบบสะดวกสบายไม่แออัดแน่นอนนะคะนี่เลย สวยๆเดิมๆทั้งคันเลยนะคะคันนี้อ่ะเราไปดูในส่วนของด้านหลังที่เก็บสัมภาระกันบ้าง มาในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังลูกค้าคันนี้เดี๋ยวให้เห็นโครงสร้างเลยอ่ะ มาดูของเรื่องของโครงสร้างน็อตเดิมน็อตแท้นะคะคันนี้ให้เห็นเลยรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ เป็นรถจากหน่วยงานนะคะคันนี้การันตีในเรื่องของโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะใครที่อยากได้รถคุณภาพดีเกรด A ใช้งานนะคะไม่ควรพลาดน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีพ่นนะคะโครงสร้างเดิมๆนะคะอ่า นี่เลยนะคะให้เห็นกัน ชัดๆเลยใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนสอบถามมาได้เลยนะคะมาในส่วนเรื่องของยางอะไหล่แม่แรงนะคะครบหมดเลยนะคะคันนี้พร้อมออกให้ลูกค้ารับรถกลับบ้านได้เลยจัดไฟแนนซ์วันเดียวสามารถรู้ผลเลยนะคะคันนี้นะคะการันตีในเรื่องของโครงสร้างและรับประกันในเรื่องของสภาพรถแน่นอนนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะคันนี้จะได้เป็นห้องเครื่องแบบไหนมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับในห้องเครื่องนะคะบอกเลยว่าห้องเครื่องใหม่ห้องเครื่องเดิมๆนะคะไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีพ่นนะคะอย่างที่แจ้งเลยเป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานนะคะคันนี้นะคะรอยนะคะนี่ เม็ดนะคะทุกอย่างเป็นของเดิมแน่นอนนะคะจากโรงงานนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีชนไม่มีแกะนะคะเดิมๆนะคะโครงสร้างเดิมๆทางร้านเราจะไม่รับรถที่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกอใหม่มาแน่นอนการันตีได้นะคะโครงสร้างเดิมๆนะคะฝากระโปรงก็อ่ะรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมๆหมดเลยนะคะรอยกลมๆนี่นะคะ สติกเกอร์นะคะอยู่ครบนะคะนี่ คือทุกอย่างโครงสร้างเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะการันตีในเรื่องของโครงสร้างแน่นอนสำหรับใครอยากได้รถมือสองคุณภาพดีเกรด A ไว้ใช้งานนะคะติดต่อนุชมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างออกรถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทพร้อมดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้า คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเดือนละ ห้าพัน บาทนะคะยาวสุดถึง เจ็ดสิบสอง งวดเลยรับดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้า กันไปด้วยนะคะเครดิตดีจัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะคันนี้ลูกค้าไม่อยากใช้เงินออกรถนะคะคันนี้ก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เช่นเดียวกันลูกค้าเครดิตดีรับฟรีดาวน์ได้เลยนะคะออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะคะขับวินขับแกร็บนะคะออกได้หมดเลยนะคะค้าขายขายออนไลน์นะคะ ถ้ามีนะคะแหล่งที่มาของรายได้ชัดเจน เราดันทุกเคสให้แน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบโทรมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดชม ในการรับชมรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ